โก้ธีรศักดิ์งงเพื่อนบ้านตัวป่วนโดนจับแป๊บเดียวกลับมาแล้ว วอนผู้ที่เกี่ยวข้องเข้ามาช่วยเหลืออย่างจริงจังจากกรณีปัญหาเพื่อนบ้านปัญหาโลกแตกที่หลายคนเจอขึ้นอยู่กับว่าใครเจอหนักใครเจอเบาแต่สำหรับโก้ ธีรศักดิ์ที่เจอเพื่อนบ้านทำพิษป่วนหนักมากและตอนแรกก็เข้าใจว่าทางตำรวจได้จัดการแล้ว แต่สุดท้ายดีใจได้ไม่ถึงหนึ่งวันก็กลับมาอีก ล่าสุดโก้ได้มาร่วมงานนายเอนเตอร์เทรนเลยได้เปิดใจเรื่องนี้โดยเจ้าตัวเผยว่าเมื่อวานประกาศว่าดีใจเหมือนถูกหวยวันนี้ก็เลยประกาศว่าเหมือนถูกหวยทิพย์ ตอนแรกคิดว่าทางตำรวจจับเพื่อนบ้านไปแล้วคิดว่าจบ กลายเป็นว่าตอนเช้ากล้องวงจรปิดพบว่าเขากลับมาแล้ว ซึ่งพอเราไปถามผู้กำกับเขาก็บอกว่าจับไปแล้ว นำไปส่งโรงพยาบาลแล้วและโรงพยาบาลบอกว่าเขาไม่ให้ความร่วมมือในการรักษา เขาก็ปล่อยกลับทุกอย่างเหมือนเราต้องรอลุ้นเอาเองเพราะเรื่องนี้เกิดขึ้นมาห้าปีแล้ว ออกฤทธิ์ประมาณหนึ่งปีเต็มๆเป็นข่าวหกเดือนตอนนี้ก็ยังสาดฉี่เราก็ต้องดูแลด้วยตัวเองเขารุนแรงขึ้นเรื่อยๆอยู่แล้ว เมื่อก่อนมีพี่ชายเอาขวดเอามีดน้องสาวก็ไล่ทุบรถเขวี้ยงหิน หลายคนมีปัญหาเพื่อนบ้านอย่างนี้กันเยอะและไม่มีทางออกเลยตัวเราเองก็ไม่มีทางออกเหมือนกัน จะมีหน่วยงานไหนไหมที่จะบอกว่าเดี๋ยวฉันจัดการให้เป็นข่าวผ่านมาครึ่งปีแล้ว ยังไม่มีหน่วยงานไหนที่เข้ามาช่วยได้เลยดีใจไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะไม่นับว่าเป็นหนึ่งวัน อยากจะวอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาช่วยเหลือสักทีเถอะบางคนถามว่าทำไมไม่เขวี้ยงคืน แต่เราก็คิดว่าถ้าเราเขวี้ยงไปแล้วเขาเอามีดมาทำร้ายร่างกายหลานเราตายมันก็ไม่คุ้ม เอาเป็นว่าหน่วยงานไหนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ วอนเข้าไปช่วยเหลือพี่โก้และชาวบ้านแถวนั้นหน่อยจ้าเพราะเจ้าตัวบอกว่าคนแถวนั้นเดือดร้อนมาก